เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Chicken นะครับดูจากสีหน้านะครับของแดงไวเล่แล้วก็มีลักษณะอาการเหมือนคนเศร้ายังไงไม่รู้เลยครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชอบอะไรหรือว่ามันอยากได้หมามาเลี้ยง ตอนนี้เรามีลูกของเมลอนนะครับอยู่ลองโยนให้หมากินดูดิว่ามันจะไปเป็นพวกเราหรือเปล่านะครับ จัดไปหมาน้อยกินเข้าไป ไม่เห็นค่าอะไรมันขึ้นเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวมันจะกัดด้วยโอ้ยโดนกัดเดี๋ยวเอาอาหารมาให้ จัดการมันเลยจัดการมันเดี๋ยวให้ creature ของเราจัดการครับผมโอ้โหแม่งไล่ตามไม่เลิกตีมันตีมัน น่าจะตีไม่โดนตัวสูงเกินไปเฮ้ยมีหมาหนีครับหมาทำหน้าหงอยเลยครับผม โยนอาหารให้กินดีๆไม่ชอบอยากตายใช่ไหมตีนี่มึงอาจแหมอุตส่าห์ใจดีครับจะจับ ดันมาตีเรากัดเรา กัดเจ้าของกัดเจ้าของฟาดไปเดี๋ยวเราทำเป็นหมาของเราเองดีกว่า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมเริ่มจะเก็บของไม่ได้แล้วครับผม ตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเอาอะไรทิ้งดีไงเพราะว่าของแต่ละอย่างนะครับก็ดีๆทั้งนั้นเลย มาดูกันดีกว่าว่าเรามีอะไรให้เราสร้างบ้างนะครับ ตอนนี้มีตาไก่นะครับแล้วก็มีตัวไก่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มโหมดสร้างกันเลยนะครับโดยการเตรียมอุปกรณ์นะครับที่เราอยากจะสร้างให้พร้อมก่อนนะครับผม ตอนนี้มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นปากนกเขาแกะนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยหางไก่ เราได้หางไก่มาแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าได้มาตอนไหนนะครับเราไม่ต้องใช้หางนกยุงอีกแล้วครับ ผมจะสร้างสัก2ตัวแล้วกันเดี๋ยวจะสร้างเป็นไก่ก่อนครับ1ตัวตัวนี้ต้องการให้เป็นไก่ที่แบบเหมือนไก่ที่สุดอะ คิดว่าทำได้แน่นอนครับผม เอาหงอนออกมาด้วยครับแล้วก็ลูกตามัน เอาไว้ตรงนี้โอเคครบหรือยังมีตัวนะครับ มีหางมีตา ขาดขาขาอยู่นี่โอเคครบแล้วครับปีกอยู่นี่เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็เปิดโหมดสร้างสรรค์กันเลยครับ ขึ้นไปครับเดี๋ยวเราจะใส่นะครับ body ไปก่อนครับผม body จะเอาไว้ตรงนี้ครับโอเค ตามด้วยลูกตานะครับ ลูกตาไว้ตรงนี้1อันนะครับ จุดนี้1อัน ใส่ปากเข้าไปครับผม ตามด้วยขาของมันนะครับโอเคขาเรียบร้อยนะครับผมสองข้าง แล้วก็ใส่ปีกนะครับทีนี้ ใส่ปีกลงไปโอเค อีกข้างหนึ่ง เรียบร้อยครับ แล้วก็จะมีหงอนไก่ตรงนี้นะครับ ตามด้วยหางนะครับผมรอบนี้สมบูรณ์แบบ เรียบร้อยมันค่อยดูเป็นไก่หน่อยไก่เราเสร็จแล้วนะครับ1ตัวครับผม ตามมาไอ้ไก่น้อย แจ่มเลย โผล่มาก็มากินอะไรเลยวะเนี่ยมันกินอะไรวะทำปากพะงาบพะงาบถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราอาจจะล้มเหลวนะครับในการจับหมานะครับแต่วันนี้ผมจะมาจับหมูแทนนะครับผม มาดูกันว่าเราจะจับมันได้หรือเปล่าเฮ้ยมันกินแล้วก็ค่าอาหารมันขึ้นแล้วนะครับ ตัวนี้โอเค น่าจะพอได้อยู่ กินไปหมูกินไป โรยอาหารเอาไว้ครับอย่าให้มันกัดเราครับผม ไอตัวด้านหลังนี่กะจะมาฆ่าผมแบบเต็มที่มากๆกินไปกินไป มีเหลือเฟือครับเมลอนเราเยอะแยะมากมาย กินไปรัวๆไป ต้องวิ่งหนีด้วยครับ เราจับแบบไม่ต้องใช้ยาสลบนะครับผม <laughs> สบายสบายแม่ จับสัตว์ยังกับเกมอาร์คเลยนะครับ จับได้หรือยังเนี่ยขึ้นหรือยัง โอเคได้แล้วครับหนึ่งตัวครับผมใช่หรือเปล่าใช่แล้วโอเคเลยหนึ่งตัวครับ เราจะสั่งให้ตัวนี้จัดการไอหมูตัวนี้ดีไหมมาดูกันว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวหาคุยก่อนครับผม จัดคุยมา โอเคทีนี้ก็ได้เวลาลุยละ ฆ่ามันจัดการเลย ฆ่ามันให้ฆ่ามันไม่ใช่เดินมา จัดไปลุย ลุยดิลุยดิ โอ้โหสงสัยตัวนี้ตัวเมียแน่นอนเลยตัวด้านหน้านี่ตัวเมียชนเลยครับผม จัดการ นั่นแหละโอ้ยกว่าจะตีครับ ถึงกับวิ่งหนีกันเลยครับผมโอ้โห ร้องสุดชีวิตจะหนีไปไหนฮะ จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนต้องช่วยกันครับ ร่วมด้วยช่วยกันมา ตีไป โอ้ยังไม่ตายเหรอฟาดไปเรียบร้อยครับทีนี้เดี๋ยวขอรวบรวมเป็นพวกเมลอนก่อนนะครับผม เราจะมาลองดูกันว่าสัตว์ที่อยู่ในบริเวณบ้านของเรานะครับตัวไหนบ้างที่กินเมลอนนะครับผม เก็บมาเยอะๆเลย ไอตัวด้านนี้จะกินเมลอนหรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้มั้งต้องลองดูครับผม ตัวนี้รู้สึกว่าผมเคยจับไปแล้วนี่ น่าจะกินเมลอนได้ครับเอาไปจัดไป ลองกินดู ไม่ขึ้นครับผม ตัวนี้ไม่กินเมลอนไม่เป็นไรเปลี่ยนตัวอื่นครับ เพราะว่าอาหารอย่างอื่นมันค่อนข้างจะหายากนะครับเมลอนนี่หาง่ายสุดละ ตรงนี้มีตัวอะไรนอนหลับอยู่เนี่ย นอนหลับหรือนอนตายไม่รู้ครับผม นอนตายไปแล้วนี่ตอนนี้ผมมาเจอตัวประหลาดนะครับร้องเสียงโหยหวนอยู่เลยครับผม เป็นอะไรของมันวะเนี่ย เอาน่าจะเป็นกวางนะครับ อ๋อคอมันหักพับมาอยู่เนี่ย <laughs> แล้วมึงจะรอดได้ยังไงเนี่ยว่าแล้วทำไมมันร้องโหยหวนเหลือเกิน อยากไปสบายใช่หรือเปล่า รู้ว่าชีวิตมันทรมานเดี๋ยวช่วยเอง เรียบร้อยครับเห็นไหมเดินได้เลยเป็นกวางหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นกวางมั้ง ตีไปตีไปเฮ้ยมีสู้มีสู้อ๋อน่าจะเป็นแกะมากกว่าครับผม แกะหรือแพะเนี่ยโอ้โหลาหรือเปล่า จินตนาการไม่ถูกเลยเฮ้ยโหดจริงว่ะ กว่าจะหนีเราไปครับตีตั้งหลายทีตามไปตามไปวิ่งไวด้วยเฮ้ยตัวนี้น่าจับมาทำเป็นม้าครับผม ฟาดไป ฟาดไปตอนนี้มันเริ่มกลัวเราเลยครับตีรัวๆไปตีรัวๆไปยังไม่ร่วงครับผม เดี๋ยวเราเก็บชิ้นส่วนนะครับของมันมาทำเองก็ได้เรียบร้อยครับโอเคครับผมทีนี้ก็จะมาสร้างนะครับไอตัวเมื่อกี้เลยครับตัวเมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นลานะครับเดี๋ยวเราต้องการ body ของมันนะครับผมใส่ body ไปก่อนโอเค ใส่ไปสัก2จุดก็แล้วกันด้านหลัง1จุดนะครับผม เท่ากันหรือยังเนี่ย เรียบร้อยครับเท่าไม่เท่าไม่รู้ <laughs> จัดมาก่อน ประมาณนี้เลย อันนี้เป็นหัวนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่คอไปด้วยนี่ คออันนี้ครับผม เอาไว้ยังไงดีคอตั้งๆแล้วกันโอเคแล้วก็ใส่หัวไปครับ มาดูกันว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ลูกตา แล้วพอใส่แล้วจะก้มหน้าลงมาทำไมเนี่ยเฮ้ยโอ้มันสร้างยาก แม่ จัดไปโอ้หน้าตาน่ารักเลยครับผม น่าสงสารใช้ได้เลยมีหูให้ด้วยโอ้ใส่หูดิ หูมันจะอยู่ท่าไหนเนี่ยอ่ะกูใส่อย่างเงี้ย <laughs> โอ้ดูด้านหน้าฮาดีว่ะ โอเค ทีนี้ใส่ขา ขาที่มันมีมาให้มันมีแค่3อันเองนะครับผม แต่ว่าผมมีขาแมวอยู่นี่ครับใส่ขาแมวไปแทนแล้วกัน มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไง เอาให้มันอยู่ได้ก็พอละ ใส่ไปครับผม น่าจะประหลาดน่าดูเดี๋ยวพอเสร็จนะครับ จัดไป <laughs> ทำไมอยู่ด้านนี้วะเดี๋ยว ออกมาพิการยังไงไม่รู้เนี่ย ต้องใส่ด้านล่างแล้วเอาใหม่ครับ ไม่เหมาะไม่เหมาะ วางด้านล่างดีกว่า วางด้านบนมันมีการบิดเบี้ยวนะครับผม ใส่ไปด้านล่างเลยโอเค ครั้งนี้อีก มันวางแล้วปุ่มกล้องแบบผมกะไม่ถูกอะไม่รู้จะวางขายังไงดี ตีนมันเบี้ยวอะ วางยังไงก็เบี้ยวเนี่ย วางไปพอใส่ไปลักษณะนี้มีลักษณะเหมือนผู้หญิงที่เขินอายอะ <laughs> ยืนบิดอยู่โอ้อย่างนี้ต้องเอาขาแบบยาวๆหน่อยเรามีขาตัวอะไรบ้างวะเนี่ย แทบจะหาขาอะไรไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นไอกระบองเพชรนี่มาด้วยดีกว่าใช่หรือเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระบองเพชรมากๆใส่ไปตรงไหนได้บ้างวะใส่ตรงตูดไหม โอ้โหยังกระติดไอพ่นที่ตูดจัดไป ขาเป็นขาไก่สักขาหนึ่งไหม เอาเป็นขาไก่บ้างดีกว่า ด้านหลังเป็นขาไก่นะครับโอเค สภาพก็อาจจะดูนะครับพิลึกกึกกือนิดนึง เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้วครับ ลาอายครับผม <laughs> ชื่อของมันคือลาอายแหมมีสภาพลักษณะก็คือเหมือนคนนะครับที่เขินอายอยู่ตลอดเวลาเห็นไหมทำตาปริบๆงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเลยนี่ใช้ได้อันนี้คือเป็นจุดนะครับปล่อยตดหรือปล่อยขี้ <laughs> โอ้โหจริงๆอยากจะจับไงมันไม่ยอมกินอาหารพอไปตีมันมาตีผมเมื่อกี้เกือบตายเลยครับ ค่าอาหารตอนนี้จะหมดอยู่แล้วกินเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่าทางด้านนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีไก่ตัวหนึ่งนะครับเหงาหงอยนะครับจะโดดน้ำตายหรือเปล่าไม่รู้ ดูสภาพหน้าตาเลย ชีวิตแบบเศร้าสร้อยจริงๆแล้วก็หน้าตาพอๆกับเรานั่นแหละเราก็หน้าตาเศร้าสร้อยเช่นกันครับผม เป็นเด็กคนเดียวแล้วมาอยู่ในกล่องนี้ใครจะไปยิ้มได้วะเป็นผมผมร้องไห้กระโดดน้ำตายแล้วเนี่ยไอไก่ตัวนี้ถ้าอยากจะช่วยมันไปสบายก็ต้องฆ่ามันนะครับเพราะมันอยู่ตรงนี้ไม่มีความสุขแน่นอนต้องจัดไป ตีมันมาโอเคครับผมเมื่อเราเดินมาอีกนิดนึงนะครับเราจะเจอตัวประหลาดตัวหนึ่งนะครับผมหน้าตามันคล้ายๆกับพวกตะขาบนะครับ กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ยไม่น่าจะทำอะไรมันได้ ด้านล่างผมว่าเหมือนหนวดปลาหมึกเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น ใจเย็นเย็นโอ้โหแม่งมันอารมณ์ร้อนมากๆครับผมโกยเลยโกยเลยแดงไปเลยโกยเลยเพนเลยเพนโดยด่วนนี่นี่นี่วิ่งแบบซิกแซกโอ้โหเหนื่อย แม่โหดร้ายจริงๆด้านบนนั้นมีตัวอะไรอยู่ด้วยไม่รู้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปสำรวจด้านบนดีกว่าตอนนี้ขึ้นมาดูใกล้ๆมันมีลักษณะเหมือนหมูนะครับแต่มีเขาควายครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่งเอ้ยโหดเดี๋ยวลงก่อนหนีโกย ทำไมทุกตัวในเกมนี้มันโหดร้ายขนาดนี้วะเนี่ย ชีวิตยากลำบากโอ้โหหนีตายหนีตายก่อน เดี๋ยวค่อยหันไปดูหูยังตามมาอยู่ อะไรจะโหดร้ายขนาดนี้ แล้วด้านนู้นมีตัวอะไรด้วยวะเนี่ย มันคือตัวอะไรมันมีลักษณะคล้ายๆกับควายนะครับโอ้โหโหดตัวนี้โหดครับ เทพควายเหล็กครับผม เหมือนมันจะตามเรามามันชอบกินอะไรหรือเปล่าเนี่ยลองหาอาหารให้มันกินกันดีกว่าครับผมเผื่อจะจับมันได้ ถ้าจับมันได้นี่เราโหดเลยนะครับตัวนี้รับรองว่าโหดแน่นอน มาลองดูกันดีกว่า โยนอาหารไปกินเปล่า กินหรือเปล่า ไอตัวนี้มันมีอาการเศร้าอยู่นะครับมันบอกว่าต้องป้อนอาหารเข้าไปครับ โยนไปมึงก็ไม่แดกแล้วมึงจะแดกอะไรเนี่ยเอาไปอีกลูกหนึ่งเมลอนเมลอนกินไหม เมลอนก็ไม่กิน ไม่กินไม่ว่าเดินมาเหมือนจะกัดด้วยแม่ เดี๋ยวขออาหารคืนได้ไหม ในเมื่อไม่กินก็จะขอเก็บกลับบ้านเพราะว่าเสียดายเฮ้ยมันกินแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 กินแล้วก็สงบหน่อยดิกินแล้วก็สงบหน่อย โรยอาหารไว้โรยอาหารไว้ก่อนโกยก่อน จับมันได้แน่นอนครับผม มันกินทั้งสองอย่างเลยนะครับแล้วมึงก็จะแดกกูด้วยโอ้โห มันน่าจะชอบเราที่สุดผมว่าโยนไปโยนไป โยนไปแล้ว โอ้ยพี่แดงเหนื่อยกูเหนื่อยเดี๋ยวใจเย็น ฟาดหน้าไปเรียบร้อยอย่างโอ้ยจับได้แล้วพอพอพอมึงเป็นของกูแล้วโอ้ หายใจแบบโอ้โหมีเลียมีเลียโอ้ โอเค รักกันเรียบร้อยครับ จับควายได้แล้วครับผม ควายเหล็กเลยตัวนี้ แม่เขายังกับควายคาราบาว ไปด้านนี้ดีกว่า มียีราฟหนึ่งตัวทีนี้ต้องใช้ขุยนะครับให้เกิดประโยชน์ครับผม นี่ไงไอหมูพวกนี้จัดการเลยลุย ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยเพื่อน เฮ้ยไอตัวนี้ของเราหรือเปล่าวะไม่น่าใช่โอ้โหมีขวิดครับผมหมูกระจุยเลยโอ้ยโหดจริงครับ ร้องโหยหวนมากๆตายโอ้โห สบายสบายลองยีราฟดูดิ เฮ้ยด้านบนนั้นตัวอะไรวะ หน้าตาคล้ายๆกับไดโนเสาร์เลยครับผม เดี๋ยวตอนนี้ให้มันสู้กับยีราฟไปก่อน ผมว่ายีราฟนี่รูปร่างมันพิการไงไม่รู้ดูท่าวิ่งดิโอ้ขวิดมันขวิดมันขวิดไปโอ้ไล่ขวิดอย่างเดียวเลยนะครับผมยีราฟกระจุยสุดยอดมากสุดยอดมาก โอ้ไล่กินเนื้อยีราฟเรียบเลยนะครับผมโอ้โหแดกมึง กดยาขนาดนั้นเลยเหรอ ไอตัวนี้จับง่ายมากๆนะครับผมแต่ว่าโหดสุดๆเลย ด้านนี้รู้สึกว่าจะเป็นไดโนเสาร์นะครับเหมือนหมาก็เหมือน ลองลุยกันดูดิว่าใครจะชนะ ฆ่ามันเลยลุย มาวัดกันครับผมโอ้โหเสียงเป็นไซบอร์กโดนขวิดกัดนะครับถึงกับวิ่งหนีกันเลยทีเดียวเฮ้ยสู้มันอย่าหนี เรียบร้อยครับผมโอ้ย creature เราตายแม่งตัวนี้โหดจริงว่ะ ไอตัวนี้มันกินอะไรวะเนี่ย ฆ่าควายเหล็กของเรานะครับได้ภายในพริบตาเลย โหดสลัดรัสเซีย เดี๋ยวลองเอาอาหารไปป้อนมันดูดีกว่า แล้วก็ใกล้ๆมันนั่นก็มีตัวอะไรประหลาดคล้ายๆแมงปอเลยครับผมเหมือนจะเป็นแมงปอยักษ์แต่มีขาแมงมุมด้วย ผมดูแล้วนะครับบริเวณนี้ไอตัวนั้นโหดสุดเลยที่อยู่ด้านหน้าเราเนี่ยครับ เป็นเหมือนไซบอร์ก มันจะกินอะไรวะเราไม่มีอะไรให้มันกินแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะมารวบรวมนะครับพวกอาหารก่อนเดี๋ยวเราจะไปลองจับนะครับไอตัวที่เป็นหุ่นยนต์เมื่อกี้กันนะครับผม ไม่แน่ใจว่าอาหารที่มีอยู่ตอนนี้มันจะกินหรือเปล่าแต่ก็ต้องลองดูนะครับ มันก็อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละเดินไปที่เดียวเองครับผม ผมก็นึกว่าไกลจริงๆแล้วไม่ได้ไกลอะไรเลยครับ โอ้โหต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ ขึ้นหมดแล้วครับผม จริงๆมันก็ยังไม่มีบ้านหรอกแต่ผมก็จะเรียกมันว่าบ้านไง ที่ใดก็ตามที่เราอยู่แล้วมีความสุขนะครับที่นั่นก็เปรียบเสมือนบ้านของเรานั่นเองตอนนี้ผมก็ได้อาหารมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปจับไอ้หุ่นยนต์ตัวนี้กันเลยนะครับผม ต้องอยู่ไกลๆเลยครับเข้าใกล้มากไม่ได้เพราะว่ามันโหดมากๆเลยครับ เฟี้ยงไกลๆก็ไปถึงปากมันมันไม่ยอมกินอีก เข้าไปใกล้หน่อยแล้วกัน จัดไปเพื่อนกินไหมเพื่อน ไม่กินด้วยครับผม ไม่กินก็เก็บคืนมาได้ยินเสียงแมวที่ไหนร้องวะเนี่ย ต้องมีแมวแน่นอนเลยตัวไหนเป็นแมวเนี่ยตัวนี้เหรอ ไอ้นี้ไม่น่าจะใช่ ไอ้นี้หมานี่หว่าหมาตายนะครับ แมวอยู่ไหนวะ ตัวนั้นเป็นแมวเหรอ ไอตัวเล็กนี่เป็นแมวเหรอหน้าตาไม่เหมือนแมวเนี่ย ขึ้นรูปไก่ โอ้ยตัวนี้เอง แหมร้องเสียงเป็นแมวอ๋อหน้าตามเป็นแมวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น โอ้โหมีดุร้ายครับ เดี๋ยวต้องจับไอ้ตัวนี้ให้ได้ ไปป้อนหน้าปากมันเลยดีกว่า ยัดใส่ปากมันเลยครับ จัดไปเพื่อนจัดไป เป็นไงเพื่อน กินว่าไม่กินไม่เกินมันกินนี่หว่าแต่มันจะกินเราตายก่อนโอ้ยโอ้โหโอ้โหโหดจริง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  อะไรมึงจะโหดปานนี้เดี๋ยวต้องรีบโยนเลยครับ โอ้โหมันวิ่งไวแบบสุดๆเลยนะครับผม เมื่อกี้ขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ คิดว่าน่าจะจับได้แต่อาจจะต้องตายรอบนึง มาลองดูกันว่าจะตายหรือเปล่า เดี๋ยวโยนดักหน้ามันไว้ก่อนดีกว่า โยนไปครับ เวลามันตามเรามันจะได้กินอาหารไง โยนไปก่อนครับผมโอเค โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยโคตรกลัวเลย ใจสั่นละรัวไปหมดแล้วเนี่ย กินไปกินไป กินอาหารนุ่นไม่ต้องมากินพี่กินไปเลยโอ้ยจะโดนเราแล้วไปกินอาหารเอ้ยเรียบร้อยโอ้โหตกใจโอ้ยจับได้แล้วเหรอ แม่มึงบาซะโขนเลยนี่ปากมึงจะแดกกูทั้งตัวแล้วเนี่ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โหใจเย็นใจเย็นสงบก่อนเดี๋ยวใช้คุยดีกว่า ใจเย็นใจเย็น calm down โอ้โหแม่โหดจริง จับไอ้ตัวนี้ได้ยังไงไม่รู้ครับผมโอ้โหเกือบตายถือว่าฟุกมากๆนะที่จับมันมาได้ เกือบไม่รอดอ่ะ เมื่อกี้ตอนที่จับได้ผมยังไม่รู้ตัวเลยนะว่าจับมันได้ไงกำลังตกใจอยู่นึกว่ามันจะมาแดกเรา ปากแม่งแดกเราได้ทั้งตัว เก็บของก่อนไอ้ตัวนี้รับรองว่าโหดแน่นอน คิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับแทบทุกตัวนะครับผม ขนาดควายเหล็กเมื่อกี้โหดๆมันยังจัดการได้แบบสบายๆมากๆมาลองสู้กับตัวอะไรเนี่ย เอาไปในตัวนี้แล้วกันลุยเลยลุยเลย ฆ่ามันฆ่ามัน ลุยไปลุยไป โอ้โหวิ่งชาร์จอย่างรวดเร็วมากๆครับผม กระจุยแน่นอน เรียบร้อยแบบง่ายดายเฮ้ยมีคนด้วยจัดการคนก่อนแล้วฆ่ามันฆ่ามันกัดไปกัดไป เรียบร้อยคนตายไปมึงมีของอะไรกูใช้บ้างโอ้โหแม่จะมาเก่งกับพี่ วัยไป10 ปีได้เป็นอะไรเนี่ยเป็นลูกดอกนะครับไอ้นี่ทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ แจ่มมากๆทีนี้ก็ไอไก่ยักษ์ตัวนี้ต่อเลย เฮ้ยไอคนนั้นมันจะมาเป็นกลุ่มหรือเปล่าครับบางทีมันก็มีพวกมันมาด้วยนะครับผม แต่คิดว่าเราน่าจะปลอดภัยจัดการยีราฟตัวนี้ต่อลุยไป ชาร์จไปโอ้โห กระจุยไปไอตัวนี้ผมจะให้เป็นไอ้ก๊อตเลยนะครับผมโหดๆแบบนี้ ลุยไปก๊อตกัดไปก๊อตโอ้โหเรียบร้อยแน่มึงยีราฟ เรียบร้อยครับผม ง่ายดายมากๆครับ ตอนนี้มันไล่แดกนะครับพวกเศษซากเนื้อนะครับที่หล่นลงมา กินเรียบเลยครับผม โหดจริงๆครับ สามารถหมุนหัวได้360องศาการในไก่ตัวนี้ต่อ มันบังอาจทำต้นไม้หักจัดการมัน จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเหมือนจะพยายามที่จะหนีลงน้ำนะครับเฮ้ยนั่นไงคนมาเลยครับผม มาเพียบเลยเดี๋ยวเตรียมอาวุธก่อนจัดการคนก่อนครับ จะปล่อยให้ไดโนเสาร์ของเราลุยเดี่ยวไม่ได้ ไดโนเสาร์เราตายแล้วเหรอเฮ้ยหายไปไหนวะ ไอคนนี้ นี่มา กัดมันกัดมัน ยังไม่ตายยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่อะฮะ ต้องว่ายน้ำลงมาตามกันเลยนะครับโหดจริงครับตัวนี้ ตีไปเรียบร้อยโอ้โห ต้องมาสู้กันในน้ำเลยทีเดียว เหมือนจะไม่มีของเลยนะครับ ไอ้ก๊อตเราโหดใช่ย่อยไปขึ้นด้านบนกันเลยก๊อตไปลุยเฮ้ยทำไมเลือดลดโอ้โหออกซิเจนหมดแน่นอน แล้วก็ไม่บอกเกตออกซิเจนด้วยขึ้นมาขึ้นมาเร็วสถานการณ์สงบแล้วตามมาตามพี่มา ตามมาตามมาอย่าไปอยู่ในน้ำเดี๋ยวก็ตายฟรี โอ้ได้ตัวนี้มาถูกใจเลยครับผม ไม่น่าจะมีใครสู้ผมได้แล้วตอนนี้ ขาดแต่ที่ขี่ ไม่รู้จะ craft ยังไงนะครับ มันสามารถที่จะทำที่ขี่ได้ด้วยนะครับผมโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราทิ้งท้ายกันไว้เท่านี้ก็แล้วกันครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ